มาลงมาเร็วแม่จะนอนแล้ว
หลบมาหลบไหม
นอนวันนี้เหรอหนูนอนวันนี้เหรอแม่ได้กั้นคอกให้นะ
ไม่สบาย
เหรองั้นแม่กั้นคอกให้นะนี่มันแพนด้าชัดๆเลยนี่ แม่โอ๋ไม่ได้ใครถ่ายคลิปให้ป้ามัวแต่ดูหนังคือมันนอนเอาตูดเล็กๆของมันนะเบียดเบียดเบียดแม่โอ๋อยู่เนี่ย
เพลิน
ฮะปะ
มาเพลินลงมา
พี่แพนด้าชัดๆเลยนะเนี่ย โอ้โหกิริยาการอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเด๊ะ
เพลิน
อุ้ยอุ้ยเสียงป้าทำอะไร
ได้ยินเปล่า
อุ้ย
เพลิน
มันง่วงแล้วอ่ะงั้นโอเคงั้นแม่จัดที่นอนแม่ก่อน ดูมันนะมันยังไม่เลิกคึกยังไม่เลิกคึก ดูมันออกมา หาอื้อ ยังขี้เสร็จต่อได้ อีกคืนนี้ไม่ต้องนอน ไม่ต้องนอน เออ เมามันเมามัน กระโดดใส่ ไม่งั้นน่ะ ฮะ พามากระโดดใส่แม่ทำไมกระโดดมาทำไมโอ๊ยโอ๊ย ฟันน่ะแหลมมากนะหน้าแม่กับป๊าแหกหมดแล้วเนี่ย ฮะ ซนน่ะซนน่ะหมีซนน่ะ ฮะ ฮะ โดนไปกี่ขาเนี่ยดีดขนาดเนี้ย ฮะโดนไปกี่ขาดีดขนาดเนี้ย ฮะ หืม หืม โอ้โห พอแล้วไม่ต้องกระโดดแล้วนะ เข้าใจไหมนอนนะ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  พอ พอแล้วนะไม่เล่นแล้วนะไม่เล่นแล้วนะ <laughs> ไม่เล่นแล้วนะ โอ๊ยเจ็บ มันเจ็บพาเพลิน มันเจ็บเข้าใจไหม เข้าใจไหมเนี่ย ฮะเข้าใจไหมเข้าใจไหม มันเจ็บ มันเจ็บ <laughs> มันเจ็บ มันเจ็บมันเจ็บ แน่แน่แน่เดี๋ยวแขวก็หักหรอกแขวหักนะแขวหักนะ พอแล้วพอแล้วไปพอแล้วแม่ง่วงนอนแล้วแพมโอ้ย พาเพลินแม่ง่วงนอน ฮะ เออไปนู่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันฤทธิ์เยอะมาก แล้วเดี๋ยวคอยดูนะพอแบบบทจะแบบแบตหมดก็คือบทไปเลย ออกมา ออกมา ไม่ชักแล้วเหรอไม่ชักก็เหรอเมื่อกี้ชักทำไมเมื่อกี้ชักทำไมเมื่อกี้ชักกระแดวชักกระแดว ชักกระแดวชักกระแดว ฮะ ไอหมีน้อยเอ้ย